สวัสดีครับพบกับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยครับวันนี้มารอรถฮิตาชินะฮะทำขบวน สินค้าตู้คอนเทนเนอร์ หมายเลขสี่ห้าศูนย์เจ็ดนะครับ มาโลมาเร็วมากเลยเมื่อกี้นึกว่ายังไม่มา ผ่านไปแล้วครับ โอ้โห รีบวิ่งข้ามถนนมานะครับทางโน้นก็ไฟเขียวนะฮะ คาดว่ายิงยาวไปถึงรามาแล้วก็ จุดตัดถนนศรีอยุธยาเลย ฮิตาชิสี่ห้าศูนย์เจ็ดใหม่ๆเอี่ยมๆเพิ่งทำมาใหม่ แสดงว่ารถสินค้าเริ่มมาวิ่งตอนกลางวันแล้วนะฮะ หลังจากที่รถขึ้นไปวิ่งที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ได้ข่าวว่าเขาจะไม่ให้รถสินค้าวิ่ง ก็หายไปพักหนึ่งนะครับตอนนี้กลับมาแล้ว วันนี้สิบห้า กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ เดี๋ยวเราไปตามที่ จุดตัดถนนศรีอยุธยาอีกทีหนึ่ง ฝนตกด้วยนะฮะแล้วก็ตอนนี้ข้ามแยก อุภัยเจตุทิศมาได้นะครับแล้วรถยังจอดอยู่ มองไกลๆทีแรกก็นึกว่าไปแล้วนะฮะ แต่ว่ารอไฟแดงประมาณสองนาทีนะครับเมื่อครู่ แล้วรถก็ยังจอดอยู่เนี่ยเราเห็นกันแล้ว คงรอสัญญาณเครื่องกั้นบริเวณจุดตัดถนนศรีอยุธยานั้นเริ่มกระพริบแล้วเห็นไฟกระพริบแล้ว น่าจะถึงเวลาที่รถจะออก ตอนนี้ฝนตกนะกรุงเทพ น่าจะหลายๆพื้นที่นะตกเหมือนกัน ไม้กั้นลงแล้วนะครับมองไปทางโน้นอ๋อมีรถ น่าจะหัวเปล่าหรือเปล่าวิ่งมาด้วยรอใช้ทางทางเดียวกันเลยนะครับ โอ้นนหัวเดียวหัวเดียว มาหัวเดียวนะฮะ ควันฟุ้งมันเลย E E A สี่ห้าสองเก้าครับแม่ หันหลังไม่ได้นะขี่มอไซค์อยู่ <laughs> เดี๋ยวเรามารอกันตรงนี้ดีกว่า ฮิตาชิเคลื่อนตัวมาแล้วครับกำลังลากรถ ไอ้ลากตู้คอนเทนเนอร์มาไอ้รถตู้มาบัง ค่อยๆออกตัวมานะฮะ ถ้าจะหนักเหมือนกัน ฮิตาชิสี่ห้าศูนย์เจ็ด อัดเต็มที่เลยเว้ยไปเร็วๆโอ้โห โอ้ โอ้โอ้เสียงดังมากๆ ผ่านโค้งจิตรลดาแล้วนะครับ มุ่งหน้าไปทางมักกะสันแล้วก็โน่นเลยวัตเข้แหลมฉบัง ตู้สุดท้ายแล้วครับเสียงขับเคลื่อนนี่ไม่เหมือน ซี เอส อาร์ นะ ซี เอส อาร์ นี่ออกแรงเบาๆก็ไปแล้วแล้วขบวนยาวแล้วอันนี้เสียงดังหน่อยอัดเร่งเต็มที่เลย ไปแล้วนะครับสำหรับฮิตาชิ Take Photo ถ่ายไปเรื่อย สวัสดีครับ